สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรับชมข่าว Breaking News กับผมรณกร อิ่มกำชัย และทีมข่าวพู News นะครับ คณะสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าราชการและหน่วยงานต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาครับร่วมประชุมสรุปการเตรียมงานโครงการตักบาตรพระ 10,000 รูปที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ณ บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาครับ เมื่อวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ณ วัดบึงพระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พระครูโกวิทกิติสาร รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานประชุมสรุปการเตรียมงานโครงการตักบาตรพระ 10,000 รูป ทำบุญเมืองนครราชสีมา 556 ปี ถวายเป็นพุทธบูชา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ผู้สถาปนาเมืองนครราชสีมา และอุทิศส่วนกุศลแด่ท่านท้าวสุรนารี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงผู้แทนส่วนราชการในจังหวัดนครราชสีมาประกอบด้วย ตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา สำนักงานเทศบาลนครราชสีมา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา รวมถึงองค์กรพุทธและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าหารือ และร่วมประชุมสรุปการเตรียมงาน พร้อมทั้งแจ้งความคืบหน้าการดำเนินงานแก่ที่ประชุม ซึ่งแต่ละหน่วยงานรวมถึงทั้งเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ พร้อมให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมตักบาตรพระ 10,000 รูป ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ณ บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งนับเป็นบุญใหญ่อันเกิดจากพลังสมัครสมานสามัคคีของพุทธบริษัทในจังหวัดนครราชสีมาและจากทั่วโลก ที่จะได้ร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมพระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก ปริญญาธรรม 9 ประโยค คณะทำงานโครงการตักบาตรพระ 10,000 รูป ได้ให้สัมภาษณ์กล่าวถึงการประชุมสรุปการเตรียมงานในครั้งนี้ด้วยครับ
วันนี้เป็นการประชุมเตรียมงานตักบาตร 10,000 รูปทำบุญเมืองนครราชสีมา ครั้งที่ 3 เป็นครั้งที่ 3 ที่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัด ได้ในฐานะที่เป็นงานของคณะสงฆ์ได้เรียนเชิญหน่วยงาน ส่วนราชการทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดนครราชสีมาได้ เข้ามาหารือในการเป็นกรรมการจัดงานร่วมกัน ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีมาก ทั้งประชาสัมพันธ์จังหวัดตัวแทนเจ้าหน้าที่จากตำรวจภูธร ตัวแทนจาก สำนักงานอบจ.สำนักงานเทศบาล แล้วก็มีทั้ง วัฒนธรรมจังหวัดสำนักงานพระพุทธศาสนา องค์กรพุทธในจังหวัดตลอดถึง ชมรมแม่บ้าน ทุกภาคส่วนคณะสงฆ์ตัวแทนจากสำนักงาน เลขาเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งทำหน้าที่ในการนิมนต์พระทุกภาคส่วนได้มาร่วมกันอัปเดตติดตามงานครั้งที่ 3 เป็นวาระสุดท้าย แล้วตอนให้สัมภาษณ์ยังมีการประชุมวงเล็กกันต่อ นะครับในส่วน ในการเตรียมงานซึ่งงานตักบาตรหมื่นทำบุญเมืองรอบนี้ถือเป็นพลังสามัคคีของพุทธบริษัทสี่ เป็นงานทำบุญเมืองที่เกิดจาก คนโคราชสงฆ์โคราชชาวโคราชพุทธบริษัทชาวโคราชตลอดถึงพุทธบริษัททั่วโลกได้มาร่วมด้วยช่วยกันนับเป็นงานบุญใหญ่เป็นพลังสามัคคีของชาวพุทธ เพราะฉะนั้นอยากเรียนเชิญ พุทธบริษัทสี่โดยเฉพาะลูกโคราชลูกหลาน พระบรมไตรโลกนาถพระนารายณ์ ท้าวสุรนารีได้มาแสดงออกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษบุปการีตลอดถึง พ่อแม่พี่น้องของตัวเองผู้วายชนได้มาทำบุญใหญ่กันในครั้งนี้ขอเจริญพร